เพื่อนๆชาว Vampire Fall นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ buff นะครับเข้าไปในพลังกายนะครับบรรแถวที่ 2 ช่องสุดท้ายนะครับตัวนี้นะครับ ชื่อ combo พิเศษนะครับคุณสมบัตินะครับปัจจุบันมีโอกาส 50% นะครับในการเพิ่มการโจมตีปกติฟรีในตอนท้ายของ combo turn นะครับก็คือเมื่อ ครบ turn นะครับเรา ครบ 3 ครั้งปุ๊บมันก็จะเป็น turn ให้เราโจมตีนะครับเมื่อสิ้นสุดเราโจมตีสุดแล้วก็จะมีโอกาสนะครับที่เราจะโจมตีฟรีครั้งหนึ่ง นะครับมีโอกาสอาจจะไม่ได้ทุก turn อาจจะมีบ้าง ไม่มีบ้างนะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่โอกาสนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง เนี่ยผมจะทำให้ดูนะครับ มีโอกาสนะเขาว่ามีโอกาสจะไม่ใช่ทุกครั้งนะอาจจะนานๆทีแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยเจอนะนานๆที